สวัสดีค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ ตันก็หยิบเป็นกระเป๋าแบรนด์ Gucci มารีวิวให้ดูกันค่ะ วันนี้ตันหยิบมาเป็นกระเป๋าที่แบบใบเล็กๆเอาไว้สะพายไหล่นะคะ เป็นใบที่น่ารักมากนี่นะคะ เป็น Gucci Small Shoulder Bag นะคะ ลายของเขาก็จะเป็น Gucci Gucci มานะคะ สวยมากๆ ลายชัดมากๆนะคะ แล้วก็จะเป็นสีเบจค่ะ อันนี้นะคะวัสดุเขาจะเป็นผ้าเนาะ ตรงฐานมีหมุดมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบกุ้นนะคะ ตรงขอบตรงขอบปากกระเป๋านะคะ กับตรงที่จับเนี่ยเขาก็จะให้มาเป็นแบบหนังนะคะ ด้านในนะคะ คือเหมาะมากๆสำหรับแบบ ไป เที่ยวนะคะ แบบไม่ต้องพกอะไรเยอะมากมายนะคะ แต่เอาจริงๆใบนี้ก็ค่อนข้างจุนะคะ เดี๋ยวไซส์ตันแปะให้ดูตรงนี้เนาะ จะได้ลองไปเทียบไซส์กันดูว่าใส่ของพอไหม แต่ตันว่าใบนี้กำลังดีมากๆเลย แล้วก็เขาให้ช่องซิปมาด้วยหนึ่งช่องนะคะ บริเวณข้างใน ก็ใส่ของได้เยอะเลยนะคะ ใบนี้ก็สามารถเป็น handbag นะคะ หรือว่าจะเป็น shoulder bag ก็ได้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญราคาเบามากๆหลักพันเท่านั้นเองนะคะ ถ้าหากว่าใครสนใจจะอยากจะเป็นเจ้าของน้องนะคะ ก็สามารถทัก ไลน์ at white brandname นะคะ มาขอรูปขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยค่ะ ห้ามลืมเลยนะ ต้องกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดอยากที่จะมาดูสินค้าที่หน้าร้านนะคะ หน้าร้านของเราก็อยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ชั้น G ตรงข้ามกับท็อปส์ซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ หน้าร้านของเรามีบริการทั้งซื้อแล้วก็ขายค่ะ ถ้าหากว่าอยากเข้ามาก็เรียนเชิญนะคะ แล้วก็ถ้าหากอยากติดตามสินค้าใหม่ๆของเรานะคะ ก็ตรงนี้เลยนะคะ ที่ ไลน์ Open Chat ค่ะ สแกนเข้าไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวรอติดตามสินค้าใหม่ๆนะคะ ราคาดีๆในนี้เลยนะคะ ฝากอีกนิดนึงนะคะ กด follow ให้กับ Instagram ของร้าน White Brandname ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะคะ